รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับกลับมาพบเจอกับผมยุคนวิเศษสังอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการทุบประเด็นผ่านทางช่อง Bright TV ดิจิตอลหมายเลข 20 ประจำวันพุธที่ 5 มิถุนายน 2562 นะครับณขณะนี้ที่การประชุมรัฐสภานะครับกำลังจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วหลังจากที่เปิดทำการประชุมกันมาตั้งแต่ 11 นาฬิกานะครับเท่ากับว่าจนถึงณขณะนี้ผ่านมาร่วมๆ 7-8 ชั่วโมงแล้วนะครับต่อจากนี้เป็นต้นไปจะมีการโหวตว่าสมาชิกรัฐสภานั้นจะสนับสนุนให้คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ซึ่งถูกเสนอชื่อโดยพรรคพลังประชารัฐใครกันแน่ที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปหรือว่าคนที่ 30 ของประเทศไทยนะครับค่ำคืนนี้รู้ผลอย่างแน่นอนแต่อาจจะต้องนอนดึกกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะกว่าจะโหวตกันเสร็จกว่าจะนับคะแนนกันเสร็จบางท่านก็บอกว่าอาจจะลากยาวไปจนถึงช่วงเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งตีสองเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นสดๆอยู่ณขณะนี้เป็นการอภิปรายในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งบรรดาสมาชิกที่ลงชื่อในการอภิปรายเอาไว้เนี่ยนะครับพยายามจะเร่งเวลาในการอภิปรายของตนเองแล้วเพื่อให้ทันในการโหวตหลังจาก สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปนะครับจากภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละครับวันนี้เราเชิญแขกรับเชิญนั่นก็คือคุณอดิศร เพียงเกษอดีตผู้สมัครสสในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยมาสนทนาในรายการสวัสดีครับคุณอดิศรครับ
สวัสดีครับคุณหนึ่งครับ
ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
น่าเสียดายลงบัญชีรายชื่อเพื่อไทยไม่ได้บัญชีรายชื่อเลยไม่ได้เป็นสส
ก็ไม่ได้เสียดายอะไร ก็ได้ทำหน้าที่กับพี่น้องประชาชน เหตุที่ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเป็นการกฎกติกาที่พิสดารในโลก
ครับ
ซึ่งประเทศในโลกนี้เขาไม่ได้ใช้ระบบนี้แหละ
ครับ
คือหมายความว่าคนชนะไม่ต้องได้ เอาคนแพ้ 1,700 คะแนนมาเป็น เอาคน 30,000 มาเป็นอันนี้เป็นกติกาซึ่งผมต้องมอบพวงหรีดให้แก่อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ ว่าท่านยอดจริงๆ
ประธานยกร่างรัฐธรรมนูญ
ก็ไม่รู้ว่าท่านดูผมอยู่หรือเปล่า
ครับ
ผมเป็นลูกศิษย์ท่านนะ ลูกศิษย์ตอนอยู่ธรรมศาสตร์
ครับ
ถ้ารู้ว่าอาจารย์สอนอย่างนี้ผมไม่เข้าเรียนอ่ะ <laughs> ตอนนั้น คือคิดได้ยังไงอ่ะ เอาผู้ชนะเป็นผู้แพ้
ครับ
เอาผู้แพ้มาเป็นผู้ชนะเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดเชียงใหม่ อนาคตใหม่ได้ 70,000 กว่า
เพื่อไทยส่งไม่ได้แล้ว
คือไม่ได้ ชนะได้หนึ่งแต่แพ้ได้สอง
อ่าก็คือ
<laughs> มันอธิบายต่อประเทศไทยต่อคนเชียงใหม่ต่อโลกไม่ได้เลย
อ่ะ
โทษนะครับกติกาเป็นอย่างนี้ พรรคเพื่อไทยในบัญชีรายชื่อ1 ถึง 97ถึงไม่ได้สักคน
ครับ
สุดารัตน์เกยุราพันธ์วิโรจน์เฉลิมอดิศรพงเทพโภคิน
อืม
ล้วนไม่ได้แต่เราก็ไม่เป็นไรเราก็ทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนได้ซึ่งวันนี้ก็อยู่ในที่ประชุมรัฐสภาอยู่ข้างๆในห้องของพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ อ๋อไปติดตามด้วยไปติดตามด้วย
ก็ไปมาตลอดตั้งแต่เลือกประธานสภา
อืมคุณหญิงสุดารัตน์นี่ก็ไปหมด
หมายความว่า เราก็อยู่ในทีมที่คล้ายๆว่าเป็นวิปชั่วคราว
อืม
หาข้อมูลช่วยผู้ที่เป็นสสในสภาในนามพรรคเพื่อไทยและในนามพรรคร่วมประชาธิปไตย7พรรค
ครับ อืม
มีการประชุมแลกเปลี่ยนกัน
อ่ะทีนี้ผมตัดสลับมาที่การประชุมสดๆณขณะนี้นะครับเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเชื่อว่าน่าจะมีการเริ่มโหวตแล้วนะเป็นยังไงครับถึงช่วงไคลแม็กซ์แล้วเนี่ยนะครับคุณธนาธรกับพลเอกประยุทธ์จะมีพลิกล็อกไหมหรือจะเป็นไปตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์เอาไว้ว่า
มันไม่พลิกล็อกหรอกครับ
อืม
เป็นแต่เพียงว่าประชาชนเขาอยากจะดูการแสดงวิสัยทัศน์
อืม
ของทั้งสองคนเนี่ย ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
กับคุณธนาธร
อืม
จึงรุ่งเรืองกิจ
ครับ
เพราะว่าการแสดงวิสัยทัศน์เป็นครั้งแรกนะ ในการที่สมาชิกต่างๆได้มีโอกาสมาฟัง ก็อยากจะ นานๆที5 ปีไม่ได้เลือกตั้งเนี่ยเลือกตั้งมาแล้วคนอยากจะเป็นนายกคนที่30ต่อไปเนี่ยเขาอยากฟังความคิดเห็นไง
อือฮึ
ประเด็นอยู่ตรงนั้นแต่น่าเสียดายที่ว่าเขาเอาที่ประชุมสภารัฐสภาเนี่ยเป็นที่ตัดสิน
ครับ
รัฐสภาครั้งนี้ก็มารวมด้วยทั้งสว250ท่านนะครับ
อืม
สว250ท่านมาทางหน้าต่างนะ
อืม
เข้าบ้านเข้าทางหน้าต่างนะ
อืม
<laughs> ตัวนะแล้วก็เอาสส750เลยสู้ทางโน้นไม่ได้ก็เลยไม่มีการแสดงวิสัยทัศน์ก็มีแต่การอภิปรายกัน
ครับ พลเอกประยุทธ์บอกจะแสดงวิสัยทัศน์ไปทำไมนี่พูดมา5 ปีแล้วเนี่ยแสดงมา5 ปีแล้ว
คุณยังไม่เข้าใจ
อืม
อันนั้นคุณยึดอำนาจมา
อืม
คุณพูดอยู่ฝ่ายเดียวชกฝ่ายเดียวเนี่ย
อ๋อ
ชกฝ่ายเดียวมันไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อันนั้นโทษนะครับเป็นระบบรัฐประหารเป็นระบอบเผด็จการ
ครับ
นะครับซึ่งทำให้สวบางคนอภิปรายวันนี้เข้าใจว่าเป็นระบอบเผด็จการประชาธิปไตยไง <laughs> ผมก็
อ๋อเดี๋ยวนะวันนี้
ผมยังตกใจว่า
คุณเสรีสุวรรณภานนท์
ผมไม่เอ่ยชื่อ
สว
ส่วนตัวรู้จักกันดี
เอ่ยเลยก็ได้ครับเอ่ยเลยก็ได้ เอ่ยเลยก็ได้เพราะท่านพูดจริง
รู้จักกันดีมากว่าเอ๊ะ
บอกว่าชื่นชอบเผด็จการประชาธิปไตย
ทำไมคุณเสรีสุวรรณภานนท์เปลี่ยนไปมากเลย
ชื่นชอบเผด็จการประชาธิปไตยประชาธิปไตยเผด็จการ
ไม่เขาบอกว่าระบอบเผด็จการประชาธิปไตยเรียนหนังสือมารามคำแหงธรรมศาสตร์จุฬามมันอ่านไม่เจอแล้วครับ
แต่จริงๆคุณเสรีพูดสองคำนะบอกว่าเผด็จการประชาธิปไตยดีกว่าประชาธิปไตยจอมปลอม
อันนี้ก็ในความหมายของท่านไงจอมปลอมหรือไม่คือท่านนี่
อ๋อ
ติดแน่นแต่ก่อนเป็นสวมาจากการเลือกตั้งเนี่ยพอคบกันได้พอมาฟังวันนี้แล้วโอ้โหคุณเสรีครับเราตัดกันซะดีกว่าไหม ไม่เพราะว่าคุณเข้าใจทางวิชาการประชาชนเลอะไปหมดเลย
อืม
ทำให้ประชาธิปไตยนี่ไปสมสู่กับเผด็จการได้ยังไง มันคนละขั้วน้ำกับน้ำมันเลยนะ
เหรอฮะ
น้ำกับน้ำมันมันเข้ากันไม่ได้
อืม
5 ปีที่ผ่านมาต้องคุณเสรีหรือขออนุญาตเอ่ยนามนะครับต้องเข้าใจว่านั่นคือระบอบเผด็จการ มาตรา 44 ไปสั่งปิดเหมืองอัคราเนี่ยนะที่พิจิตรก็เป็นประเด็นกันเนี่ยใช้มาตรา 44 คุณสุทินคลังแสงบอกว่าทำไมไม่ปล่อยให้มีกระบวนการตามกฎหมายธรรมดา
พลเอกประยุทธ์บอกเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนต้องรีบแก้ไขทันที
คือความเดือดร้อนคุณสุทินและทุกคนข้อที่จริงว่ามีทั้งฝ่ายเห็นด้วยไม่เห็นด้วยสิ่งแวดล้อมต่างๆ ยังสู้กันอยู่
อืม
ถ้าปล่อยให้มีการตรวจสอบกันตามธรรมชาติไม่ใช่มาตรา 44 ซึ่งเขาไม่คุณสุทินคลังแสงผมติดตามฟังตลอดว่าถ้าไม่ใช้มาตรา 44 ท่านก็จะไม่ว่าอะไรไปใช้อำนาจที่ยังมันเป็นเผด็จการนะพูดง่ายๆนะ ถ้าแพ้มาก็ประมาณ 40,000 ล้าน จะเอาจากใครเพราะวันนี้ท่านไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ อืม
เอาจากคุณประยุทธ์สิ
ครับ
พ
อ่ะขออยู่โอเค
อจะเซ็นสัญญาพอจะยกเลิกเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐพอจะเหมืองอัคราจะค่าเสียหาย
อ่ะ
มันไม่ได้โทษนะครับ
โอเคเข้าใจไม่เป็นไรพูดได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าที่ผมทักเนี่ยเพราะมันได้เวลาพักเบรกซะแล้ว
มันปรามสุดนะครับครับ แล้วครับ
นะ มาเนี่ย
มีดีใจที่มาครั้งแรก
สนุกดี มาแล้วได้เวลาพักเบรกซะแล้วแสดงว่าผมสรุปแบบนี้ก็คือว่าวันนี้ในมุมมองของคุณอดิศรเนี่ยคิดว่ายังไงพลเอกประยุทธ์ก็โหวตชนะเป็นนายกอยู่แล้ว ถูกไหมครับ
โอ้ยครับสสยังปริ่มกันอยู่นะเสียงแต่ว่าสวนี่ 100% 250
ยังไงพลเอกประยุทธ์ก็ชนะถูกไหมเอาอยู่ตรงนี้ก่อน
ได้เป็นแล้วผมไม่แสดงความยินดีนะ
ไม่เป็นไร
ถึงได้เป็นนายกก็เรื่องของคุณน่ะ
ครับ
พวกผมจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านให้ดู
เดี๋ยวจะทำนะ
จะค้านตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
เดี๋ยวจะค้านตั้งแต่วันพรุ่งนี้จะค้านยังไงจะวา
แล้ววันนี้ก็ค้าน ไปแตะนิดนึงแล้วแต่ตัวสั่นเลยไม่รู้ว่า
งแผนยังไงเดี๋ยวที่
แกกินข้าวได้หรือเปล่าตอนเย็นเนี่ย
แย่นิดเดียวไปต่อตลอดคุณอดิศรนะครับเดี๋ยวพักกันก่อนคุณผู้ชมครับแหมมันนะครับนี่แค่เบรกแรกนะนี่แค่เบรกแรกเดี๋ยวมาตามต่อในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ครับครับ
เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับก่อนที่คุณอดิศรจะได้ พูดถึงการทำงานต่อจากนี้นะครับว่าจะตรวจสอบว่าจะอะไรยังไงกันต่อไปในฐานะที่เตรียมตัวเข้าสู่การเป็นฝ่ายค้านนะครับทีนี้อยากถาม
คือการเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย
เดี๋ยวก็ดิเดี๋ยวถามยังไม่จบเลย
ไม่เป็นรัฐบาลก็เป็นฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ได้
คุณอดิศรเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวผมอยากจะถามว่าตอนนี้คนก็ยังค้างคาอยู่นิดนึงเหมือนกันนะว่าทำไมพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคเบอร์หนึ่งของฝั่ง7พรรคเนี่ยทำไมถึงไม่เสนอคุณหญิงสุดารัตน์เป็นแคนดิเดตนายกแข่งกับพลเอกประยุทธ์ทำไมถึงไปผลักดันคุณธนาธร
ครับ คือ การ เลือกตั้งครั้งนี้
ครับ
มันแบ่งชัดเจนว่าฝ่ายที่นิยมการสืบทอดอำนาจ กับฝ่ายที่เป็นประชาธิปไตย
อืม
แต่ละพรรคทั้งสองฝ่ายไม่ได้เสียงเกินครึ่งสักพรรค
ครับ
ไม่เหมือนไทยรักไทยสมัยที่สองได้377จาก 500อันนั้นเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้นะ
อืม
พรรคไทยรักไทยครั้งแรก248แต่เอาคนอื่นมาเล็กน้อยก็เป็นรัฐบาลได้แต่เดี๋ยวนี้พรรคทุกพรรคเนี่ยไม่ได้ถึงครึ่งเลย
อืม
เพื่อไทยได้137โดนใบส้มใส่ซองถวายพระ 2,000 ก็เหลือ 136นะ
อืม อืม ครับ
ทุกพรรค คือทางฝ่ายประชาธิปไตยแล้วก็จับมือกันตอนแรกเนี่ยเรามีถึง254นะ
อืม
พลิกผันยังไงไม่รู้อนาคตใหม่ลดไป7เลย
ครับก็คำนวณพรรคเล็กนะครับ
หมายความว่าคือ
อืม
การเลือกตั้งระบบพิสดารเนี่ย
ครับ
อยู่จากเสียงที่เราเกินครึ่งเหลืออยู่246ในปัจจุบันเนี่ย
อืม
รวมทั้งเชียงใหม่ด้วย ตอนแรกเราก็คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้รับมอบอำนาจโดยเด็ดขาดจากพรรคเพื่อไทยให้ไปเจรจาไปหาพรรคพวกเพื่อสกัดไม่ให้ระบอบเผด็จการหรือการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์ ไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรี บริหารราชการแผ่นดินต่อไป
อืม
พรรคการเมืองทุกพรรคนี่นะ
ครับ
ควรจะมาจับมือกันเพื่อไม่ให้คนคนนี้ซึ่งทำการรัฐประหารเป็นกบฏมาเนี่ยมาสืบทอดอำนาจได้
อืม
เราก็ไปหาเพื่อน หาไปหามาเราก็ได้ ก็หมายก็ว่าก็ พยายามที่จะไปเชิญประชาธิปัตย์พูดง่ายๆเอ่ยชื่อนะ
อืม
พยายามที่จะเปิดโอกาสให้แก่พรรคการเมืองที่ชื่อว่าภูมิใจไทย ถ้าเห็นด้วยกันแนวทางสกัดกั้นอำนาจนี่เราพรรคเพื่อไทยเพื่อไม่ให้เป็นปัญหาอุปสรรคใดๆ ประชาธิปัตย์อาจจะมีปัญหากับเราหรือภูมิใจไทยอาจจะมีปัญหาเราเราก็ถอยทุกตำแหน่งเลยนะ ไม่เอาประธานสภาไม่เอานายกรัฐมนตรีเพื่อเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองที่มี
อ๋อนี่ไปสู่ขอภูมิใจไทยประชาธิปัตย์มาแล้วเหรอ
ไปก็ติดต่อไปบอกเราเป็นพรรคการเมืองที่มาจากประชาชนเหมือนกัน ต้องการให้มาร่วมจับมือกันไม่ให้
แต่ไม่เห็นในภาพข่าวไงไปคุยกันข้างหลังนี่เหรอ
ไม่ก็คุยกันนะในการเจรจาในการจัดตั้งรัฐบาลทุกสมัยก็ต้องใช้โทรศัพท์ไม่ก็ไปหาบ้านไปคุยกันตามที่ต่างๆแต่ก็ไม่สามารถที่จะไปคือก็
อืม
การตัดสินใจไม่เอ่ยชื่อพรรคนะครับก็ไม่ทันทีจนในที่สุดก็ชัดเจนเมื่อมีการเลือกประธานสภานะครับ
อืม
เราก็ถอยให้ทุกตำแหน่งเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ของพรรคเพื่อไทย
อืม อ๋อนี่คือสาเหตุว่าทำไมไม่มีชื่อของคุณหญิงสุดารัตน์เพราะประกาศเลยว่าต้องการถอย
ถอยเพื่อต้องการให้คนอื่นที่ไม่มีอุปสรรค
ทั้งหมด
กับพรรคการเมืองที่จะมาร่วมกัน
ถอยแล้วถอยเลย
ก็ถอยเลยคำพูดคำไหนคำนั้นเนี่ย
อืม
ไม่ใช่พูดถอยวันนี้พรุ่งนี้ไม่ถอยไม่ได้นะ
ครับ
อันนี้ผมไม่เอ่ยชื่อถึงใครนะ
อ่า
ต้องขอบคุณคุณอภิสิทธิ์ที่แสดงสปิริตนะอันนี้เราไม่พูดต่อนะ
ครับ อืม
ผมขอบคุณสปิริตของคุณว่าคุณพูดอะไรไม่ร่วมกับประยุทธ์ก็คือไม่ร่วม คุณก็แสดงความรับผิดชอบไปแล้ว
อืม
หลังจากนี้จะเป็นยังไง พรรคเพื่อไทยรักษาคำพูดและต้องการ
อืม
ผนึกกำลัง246คนนี่ในฐานะที่จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านต่อไปให้กลมเกลียวกัน
อ่ะโอเค
ไม่ให้ระแวงซึ่งกันและกัน
โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้พูดถึงเหตุผล
นะฮะ จาก 136เสียงของพรรคเพื่อไทยที่มีอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เรากลายมีขยับ คะแนนเป็น246จาก136อยู่คนเดียวเนี่ยนะถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยมี136 246ต่อไปเนี่ย6เดือนต่อไป3เดือนต่อไปหรือ1ปีต่อไปเนี่ย จะอยู่กันยังไงล่ะครับรัฐบาลที่เสียงข้างน้อยเนี่ย
เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนก็คือว่าเราพูดถึงที่มาว่าทำไมไม่เสนอชื่อคุณหญิงสุดารัตน์อันนี้ก็ชัดเจนแล้ว
ก็ไม่เป็นไร ก็ชัดเจน
อันนี้ก็ชัดเจนทีนี้
เราพร้อมนะเราไปปราศัยกับชาวบ้าน
ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องการทำหน้าที่ของเราในการเป็นฝ่ายค้านที่ผนึกกำลังกันแน่นตามที่ว่าเมื่อสักครู่
ครับ
246เนี่ยนะครับ
246ยังไม่แน่นเป๊ะ
งูเห่าล่ะงูเห่าล่ะอันนี้กังวลไหม
ก็งูเห่าก็มีอาจารย์สุรชาติบำรุงสุขว่างูเห่ามันไม่ใช่งูเห่ามันจะมีฟาร์มงูเห่าต่อไปเนี่ย
เป็นฟาร์ม
เป็นฟาร์มเพราะว่าเสียงมันปิ่มเนี่ย <laughs> เข้าห้องน้ำมีบางคนว่าให้ตัดสูตรใหญ่ๆหน่อย
ทำไมครับใส่
มันสูตรแบบผมเนี่ยมันรัดมันใส่ซองมันเห็นโผล่ได้ <laughs> จะเข้าห้องน้ำบ่อยหน่อยอะไรทำนองนี้นะ การที่จะเป็นงูเห่าไม่งูเห่าความลับไม่มีในโลกคนไหนเป็นตายทันทีนะครับ
ตายยังไงครับ
เอ้าลองขานชื่อวันนี้สิฮะ ลองทางพรรคฝ่ายประชาธิปไตย
เขาบอกว่า งูเห่าล่องหน
ไม่ประชาชนจะตัดสินไงฮะ
วันนี้ยังไม่เป็นไงแต่ว่าวันข้างหน้าจะเป็น
ไม่ ก็ถ้าขานชื่อวันนี้เนี่ยเพราะว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีต้องขานชื่อไง
เขาไม่เป็นวันนี้ไงครับ
ไม่เป็นมันเป็นวันนี้คุณรับเข้ามาแล้วถ้ามันอย่างนี้ไม่ขานได้ยังไง
เหรอ
ครับ
เดี๋ยวรอดูได้เลยใช่ไหมเผื่อมี
ก็ดูเลยถ้ามีงูเห่าก็ตายวันนี้แหละขานปั๊บตายเลย
เพื่อไทยมั่นใจไหมว่าไม่มีเพื่อไทย
ไม่มี
1,000,000%
ถ้าตายปั๊บถ้าเขาได้จะเป็นงูเห่าวันนี้ก็ตายเลย ไม่ต้องไปผัดกะเพราแล้ว <laughs> ตายเอง
วันก่อนอนาคตใหม่ออกมาแฉขบวนการซื้องูเห่าเนี่ยนะครับ
อันนั้นผมไม่ทราบแต่รู้ว่าคนไหนที่ไปทรยศต่อสิ่งที่ตัวเองพูดนี่นะ
120 ล้านราคามันไปขนาดนั้นเลยเหรอครับ ตาย
ไปถามคุณอภิสิทธิ์ดิ ทำไมเหลือ52ผมไม่แน่ใจว่าคุณจุรินทร์จะพาพรรคไปสู่การสูญ พันธุ์หรือเปล่า
0,000หรือเปล่า
อันนี้ผมไม่ได้สาปแช่งนะขอโทษนะเพราะประชาชนรู้ว่าคลิปที่คุณไปพูดที่ภาคใต้เนี่ยประชาธิปไตยวิปริตอะไรตรงนี้นะ
คือไม่ได้มีเฉพาะคุณอภิสิทธิ์พูดคุณจุรินทร์หัวหน้าพรรคปัจจุบันก็พูด
พูด ไปที่โคราชที่ไปออกเวิร์กพอยต์ด้วยกันก็พูด เขายังจะสนับสนุนเผด็จการไม่บอกต่อต้านเผด็จการทุกรูปแบบ มาคราวนี้ขอเป็นประธานก่อนได้ไหม เขาก็ให้พอได้ประธานเสร็จก็ จะเข้าร่วมไม่เข้าร่วม
บ้า คุณจุรินทร์ประชาธิปัตย์ก็บอกว่าประธานก็ส่วนประธานรัฐจัดตั้งรัฐบาลก็จัดตั้งรัฐบาลเขาไม่ได้มาปนกัน
โอ้ยมันเป็นเหรียญเทียนน้อยดิ
อะไรนะครับภาษาอีสานแปลว่า
ว่าเป็นเล่นให้หน่อยคือไม่ใช่ของเล่น
มันไม่ใช่ของเล่น
อันนี้ทุกอย่างมีปัญหาหมดทุกปัญหามีทางออกสิอันนี้ทุกทางออกมีปัญหาได้อย่างไร ท่านเขารู้แล้วจนวันนี้เป็นยังไง
<laughs>
เล่นละครต่อไปไม่ได้อีกแล้ว
เอาตรงนี้ชัดๆเดี๋ยวผมจะเดี๋ยว
โทษนะผมไม่ได้ว่าพรรคไหนนะ
โอ้นี่พูดไปเยอะแล้วนะครับ
รู้ยังพรรคไหน
ก็จะเป็นเหลือแหละครับเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนเมื่อกี้ผมถามยังไม่ได้คำตอบ
ครับ ครับ ครับ
มีการพูดถึงราคางูเห่าเนี่ยวิ่งแต่ 20 30 40 120ล้าน
ผมไม่ทราบแต่ยืนยันว่าเพื่อไทยไม่มี
เอาในวงการนะเคยซื้อกันเป็นร้อยล้านเหรอ
ผมไม่ทราบเพราะเงิน100 ล้านผมในชีวิตนี้ตายไป2 ชาติ100 ชาติมันจะได้หรือเปล่า ผมไม่รู้ผมเคารพ ในสสทุกท่านนะ
ครับ
ยกมือไหว้ก็อย่าทำเลยเพราะว่าสภาเรากำลังปรับปรุงภาพ คุณไปเลือกประยุทธ์ก็เลือกไปเถอะคุณไปเลือกทางธนาธรก็เลือกไปเถอะมันอยู่ไม่นานชุดนี้
เดี๋ยว
มันอยู่ไม่นาน
หยุดก่อนนะครับอยู่ไม่นานยังไงแล้วจะอภิปรายกันยังไงอะไรยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาตามตอนเบรกสุดท้ายนะพักก่อนนะพักก่อน
ปีหนึ่ง เบรกสุดท้ายเลยเหรอ
เบรกสุดท้ายนะอั้นไว้ก่อนอั้นไว้ก่อน
แม่อยากมาเหลือเกินรายการนี้
<laughs> ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่เดียวครับ
ครับ
เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเมื่อสักครู่ก่อนพักเบรกนั้นคุณอดิศรก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งนะครับว่าดูซิว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยจะไปได้สักกี่น้ำจะไปได้สักกี่เดือนนะครับคือเอาละภาพของ7พรรครวมทั้งเพื่อไทย246เสียงเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะกลายเป็นฝ่ายค้านที่ผนึกกำลังกันแน่นหนาแล้วก็มีคะแนนเสียงที่โอ้โหหวาดเสียวเหลือเกินนะครับ
คือเหตุที่ว่านานไม่นานเนี่ย มันไม่เหมือนวันเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะวันนี้สวเขามาช่วยได้
ครับ
กำลังเสริมไง กองหนุน หลังจากนี้สวเข้ามาไม่ได้
ครับ
กฎหมายทุกกฎหมายญัตติกระทู้สด โดยเฉพาะพรบงบประมาณมันไปไม่ได้เสียงปิ่มไปขี้ไปเยี่ยวไม่ได้เลยนะ ไปขี้ไปเยี่ยวไม่ได้เลย
ครับ
ปิ่มอยู่นี้ตลอดเลย จะต้อง ไปหางูเห่าไปอะไรใช้อะไรเยอะแยะ มันไม่สะดวกสบายไปต่างประเทศไปประชุมกรรมาธิการมันหมิ่นเหม่ครับคะแนนไม่ถึง 6-7 คะแนนนี่ เลือกประธานรองประธานสภาชนะกัน2 แต้ม
ครับ
นายระวังนะมันไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น ลักษณะอย่างนี้ผมก็ไม่อยากให้ประเทศเป็นอย่างนี้นะแต่มันกติกาเป็นอย่างนี้ทำยังไง บริหารงานอะไรก็ไม่ได้ทำนโยบายอะไรก็ไม่ได้ทำ มันขวางหน้าทั้งหมดเลยครับ ผมอยากให้สภาอยู่ยาวนะแต่มันอยู่ยาวไม่ได้เพราะว่าหนึ่งคุณประยุทธ์เองก็ไม่มีความสันทัดเกี่ยวกับสภา จะทนไหวไหม จะทนไหวไหมในการกระทู้สดเนี่ย จะทนไหวไหมในเรื่องที่ต่างๆเรื่องนาฬิกา25 เรือนเนี่ยที่เขาจะยื่นญัตติเนี่ยจะทนไหวไหมที่ว่าขายที่ดินที่บางบอนเนี่ยให้แก่บริษัทน้ำเมาเนี่ย600 ล้านเนี่ย จะทนไหวไหมจะทนไหวไหมจะทนไหวไหมเอาเงินไปรัฐประหารจะทนไหวญัตติกองพเนินเทินทึกทุกวันคุณไม่มาคุณทำยังไงนี่คือระบอบประชาธิปไตยมันจะไม่สะดวกโยธินเหมือนที่คุณอยู่ในสนช.
จะไม่มีใครขาดประชุม394 วันจาก400เลยนะ
อืม
คุณสั่งน้องชายคุณได้แต่ว่าคุณสั่งผู้แทนราษฎรไม่ได้ต่อไปเนี่ยเขามีจิตวิญญาณ
อืม
ผมเป็นห่วงอยู่เพราะว่า คุณประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยความเคารพเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อระบอบประชาธิปไตย เป็นห่วง
อืม
เขา คงไม่ได้เขาคงทนไม่ได้ไปบิดหูนักข่าวคงทำอะไรไม่ได้นะครับไม่เหมือนเดิม
อ่ะจากที่คุณอดิศรพูดมาแบบนี้แสดงว่าก็ไปไม่รอด ถูกไหมฟันธงแบบนั้นแหละ
มันไปไม่ได้เพราะมันไข่เป็ดไข่ไก่นิดหน่อยมัน
พรบงบประมาณช่วงเดือนกันยาเนี่ยก็ล่มแล้วเหรอ
ครับ มันไปลำบากครับ
ยังไงก็ไปไม่ได้
มันไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสวมายกมือให้ไม่ได้
อืม
ครับ
จาก
มันไม่ได้
แล้วพอไม่ผ่านปุ๊บแล้วจะยังไงต่อ
ก็ตามมารยาทต้องยุบสภา เลือกตั้งใหม่เลือกตั้งใหม่
เลือกตั้งใหม่ แล้วเลือกตั้งใหม่มันจะ กลับมาวงวนนี้อีกไหมในมุมมองคุณอดิศร
ก็ บทเรียนที่ได้จากครั้งนี้ประชาชนเขาจะมี ช้อยของเขาแล้ว มันต้องการ376เลย
เอาให้ขาด
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย
เอาให้ดิ้นกันไปข้างนึง
เอาให้ดิ้นไปเลยจากระบบนี้คุณสกัดไม่ให้มีงูเห่าโดยการเริ่มต้นของคุณเอง ถ้าเลือกฝ่ายประชาธิปไตยรวมกันทั้งหมดต้อง376เลยจาก500
อืม
จากหรือทั้งสนามถึงจะเป็นฝ่ายเราประชาชนจะได้บทเรียนครั้งนี้เพราะยุ่งยากเหลือเกินทุกคนพูดในการหาเสียงอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่ง ปรากฏชัดต่อไปจะไม่มี
หมายว่าประชาชนรู้แล้วว่าพรรคไหนเป็นยังไง
โอ้โหครับอันนี้มันเร็วกว่าอะไรนะครับเนี่ย มันไปแล้วมันเอาไม่อยู่เลย
อ๋อสมาร์ทโฟนโซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดียชาวบ้านเขาโอ้ทวงเงินลูกไม่ส่งลูกมาทำงานกรุงเทพมึงที่ส่งเงินว่าลูกมึงบ่มีนมที่กินแล้วเนี่ยทั้งนี้ต้องดูข่าวดูในนี้หมดนะครับเทคโนโลยีมันจะกำหนดพฤติกรรมทางการเมือง ของพรรคการเมืองของนักการเมืองทุกคน
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฟังตามที่คุณสอนบอกไปไม่ได้เอาสักประมาณเดือนไหนฮะอันนี้วิเคราะห์มาเลยอ่ะเป็น
โอ้ผมก็ไม่ใช่หมอดูเพราะว่าพูดอย่างนี้จะกลัวผู้แทนว่าผม ก็เพิ่งเป็นน่ะ
เอาว่ากันตรงๆนี่แหละ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะพฤษภา ธมิฬ 35/1 น่าสงสารเพื่อนผมอยู่3 เดือนไปซะแล้ว
3 เดือน
3 เดือน พฤษภาธมิฬ 2535เขาเรียกว่าพฤษ 35/1 แล้วมาเลือก
ครับ
35/2 จะท่านชวนหลีกภัย เป็นนายกรัฐมนตรี ตอนเลือกตั้งจำลองพาคนไปตาย <laughs> อยู่มาตั้งกี่ปี นี่แหละครับมันมีเหตุการณ์เพราะว่าการเมืองไม่มีเสถียรภาพเนี่ยมันไปไม่ได้หม่อมคึกฤทธิ์ปราโมชปี 2518 เป็นพรรคเป็นนายกรัฐมนตรีมี18 เสียงพรรคกิจสังคมรวมตัวกันมีม้า6 ขารัฐบาลดูนี้โอ้โหมันไม่รู้กี่พรรคแล้วครับ ม้าตัวเดียว เป็น20ขา10ขามันไปไม่ได้
อืม
รัฐบาลเสถียรภาพมันไม่มีจึงเกิดรัฐธรรมนูญปี 40 ให้ มีเสถียรภาพทั้งในการทั้งสภาทั้งรัฐบาลถึงจะบริหารประเทศได้อันนี้บริหารไม่ได้ครับมนุษย์อะไรก็ช่างมันทำไม่ได้มันสเปซสปะไม่เคยมีรัฐสภาชุดไหนมีสสถึง27พรรคเลย26 27มันมากไป
อืม ครับ
มันมากไป
เออก็เท่ากับว่าจะเอา
136เสียงนี่
เออ
มีค่าน้อยกว่า1เสียง
เกินไปหรือเปล่า
เพราะว่า1เสียงเขาต้องการได้1เสียงไง
อืม
เดี๋ยวนี้เสียงข้างน้อยเป็นใหญ่5พรรค5เสียงพรรค3เสียงเนี่ยโคตรใหญ่แล้วกูจะไปอยู่ใครวะ โอ้โหแต่พรรคใหญ่ไม่มีความหมายเลยนะ
อืม
ต่อไปมีบางพรรคว่าพี่น้องที่เคารพอย่าเลือกผมเป็นเสียงข้างมากนะครับกรุณาเลือกผมปานกลางได้ไหมครับ ถ้าเป็นสภาพอย่างนี้เสียงข้างมากไม่ก่อประโยชน์อะไรเลยเพราะเสียงข้างมากหนึ่งไม่ได้เป็นประธาน
แล้วเมื่อกี้คุณอดิศรบอกว่าเดี๋ยวไปเลือกตั้งใหม่แต่กติการัฐธรรมนูญก็ยังเป็นแบบนี้อยู่
ผมก็เลยถอนใจว่าแก้รัฐธรรมนูญเหรอคุณประยุทธ์ไม่ให้แก้
เดี๋ยวหวงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้ยหวงเลยครับยิ่งกว่าอะไรหวงถ้าแก้ก็เจ๊งเลยครับ แต่ว่าผมกลัวว่าคุณประยุทธ์จะหัวใจวายตายก่อนตอนกระทู้สด ตอนอภิปรายกฎหมายต่างๆอ้าวพรบร่างพรบยกเลิก
ครับ
คำสั่งคสช.ทุกฉบับ
อืม
ว่าไง ร่างพรบพิจารณาทบทวนกฎหมายทุกฉบับที่สนช.ออก
โอ้โหนี่มันกฎหมายอะไรครับนี่
คือ
กฎหมายทบทวนกฎหมาย
หมายความว่าคือคำสั่งใดที่กฎหมายใดที่ออกในสมัยเผด็จการไม่ผ่านสภาประชาชนต้องให้สภาประชาชน ทำใหม่
ก็คือกฎหมายที่ผ่านสนชเอามาทำใหม่หมด
มันไม่ใช่สภาของประชาชน
แต่งตั้งมาว่าง่ายๆ
แต่งตั้งมาคุณทำ อะไรก็ไม่ทราบนะอย่างนี้เป็นต้นนะผมคิดเร็วๆนะ ยังมีอะไรเยอะแยะ5 ปีที่คุณเขาไม่ได้มีใครตรวจสอบเลย
แล้ว เดี๋ยวนี้แล้วแสดงว่าตอนนี้คุยกันแล้วใช่ไหมว่าจะวางการทำงานในการตั้งกระทู้ก็ดีในการเสนอร่างกฎหมายก็ดียังไงบ้าง
มีพรรคเพื่อไทยผมได้คุยกับหลายท่านวันนี้ว่าเราต้องเตรียมญัตติ ล้อการอภิปรายวันนี้แหละ เรื่องอักขระ ตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษา
เมืองแร่นะเมืองแร่
เรื่องการคณะกรรมการสรรหาสว
ครับ
เรื่องปตท.การปิโตรเลียมเรื่องอะไรต่างๆที่มันค้างคาอยู่เรื่อง ซื้อที่ตาบอดขายที่ตาบอดเรื่องเอาเงินไปปฏิวัติรัฐบาลเรื่องเยอะแยะเลยครับ ยื่นญัตติไว้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเรียกคนที่เกี่ยวข้องเข้ามา นี่คุณประยุทธ์ไม่เคย สนช.ไม่เคยยื่นกระทู้สดเลยนะครับ
อืม
เพราะสนช.ถึงแก่อสัญกรรมไปแล้วเนี่ยเพราะมีสภาเนี่ยแกก็ตายไปแล้ว
ครับ
ประธานสนช.ก็ยกระดับขึ้นมาเป็นประธาน
สว
สว ท่านก็ไปวันนี้ก็ เกือบจะชิงปิดประชุมแล้วเนี่ยพอดีคุณชวนขึ้นมาก่อน
เอาละสุดท้ายของสุดท้ายเอาสั้นๆนะ
ครับ
คือตอนนี้ต่างฝ่ายก็ต่างมีความคิดเป็นของตนเอง
ครับเขาดีแล้วดีแล้ว
ถูกไหมมีความคิดเป็นของตนเองถูกไหมครับ
เชื่อยังไงว่าอย่างนั้น
ทีนี้มันก็อาจจะต้องสู้กันไปถ้าจะมีการเลือกตั้งจะแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่ก็ตามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีคนพยายามจะเสนอสูตรใหม่เหมือนกัน
ว่า
บอกว่าจับมือกันได้ไหมหาทางออกร่วมกันได้ไหมเป็นรัฐบาลแห่งชาติเป็นรัฐบาลปรองดองเอาสั้นๆนะตรงนี้มองว่ามันยังมีเป็นไปได้ไหม
ก็ ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ จะให้ผมปองดองกับประยุทธ์ไปดองเลยเพราะว่าผมอยู่ฝ่ายตรงข้ามรัฐประหาร ผมต้องการให้ประเทศนี้ให้ทหารถอยออกไป ก็มีอยู่แค่นั้นถ้าทหารนี่ไม่มาเป็นสวซะเป็นข้าราชการประจำแล้วมาเป็นสวมาตรวจสอบรัฐมนตรีกลาโหมได้ยังไง ตัวเองเป็นข้าราชการประจำคืออยากให้เป็นคันลองอย่างน้อยเอารัฐธรรมนูญปี 40 ตั้งซะ ข้าราชการประจำก็ทำหน้าที่ข้าราชการประจำอันนี้หัวมงกุฎท้ายมังกรประเทศไปไม่ได้ครับความเชื่อถือของทั่วโลกที่มาแก่ประเทศไทยมันไปไม่ได้ก็แค่นั้นแหละครับ ก็หวังว่าอยากให้มี ประชาธิปไตยจริงๆหมายว่าสวหากจะพึงมีนี่ อำนาจหน้าที่เอาออกไหม ไม่มีที่ไหนในโลกที่เขาจะมาเลือกนายกรัฐมนตรีมาจากการแต่งตั้งโดยแท้เนี่ย มีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินมาถอดถอนพวกสสได้มันเกินไป มันไม่ใช่ประชาธิปไตยไง
อืม
สวผมไปประเทศนิวซีแลนด์เขาพาไปดูพิพิธภัณฑ์สว เพราะมันไม่มีประโยชน์แล้วไง ประเทศไทยก็ไม่จำเป็น
เหลือแต่พิพิธภัณฑ์
ไปเป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว
อ่ะโอเคหมดเวลาพอดีหมดเวลา
ครับโทษนะครับผมหมายก็ว่าผมอยากให้ประเทศเป็นประชาธิปไตย
หมด หมด
ขอให้คุณประยุทธ์อยู่ได้สัก 6-7 เดือนก็แล้ว 2-3 เดือน
อ่ะหมดเวลานะครับก็เอา
ครับ
6-7 เดือน 6-7 เดือนหรือ 2-3 เดือน
ก็แล้วแต่บุญกรรม
แล้วแต่บุญกรรม
กรรมใดใครก่อ5 ปีมานี้
แล้วคุณอดิศรพูดเผื่อไปแล้วนะครับว่าถ้ามีการเลือกตั้งครั้งต่อไปครั้งนี้เอาให้รู้ดำรู้แดง
ครับ ประชาชนเขาจะทำงานของเขาเอง
โอเค
พอผมหลงเชื่อว่าผมไปเลือกพรรคนี้นะ ทุ่มให้เลยนะ จนคุณอภิสิทธิ์ทนไม่ได้ไงอย่างนี้เป็นต้นเที่ยวหน้าไม่มีแล้วครับ
ครับอ่ะก็รอมาดูนะครับว่าจะเป็นไปตามที่คุณอดิศรว่าไว้หรือไม่โอ้โหวันนี้ตื่นเต้นดีเหลือเกินจัดรายการกับคุณอดิศรครั้งแรกขอบพระคุณมากนะครับคุณอดิศรครับ
ครับขอบคุณมากคุณหนึ่งครับขอบคุณทุกท่านครับ
ลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เฝ้าหน้าจอไบรท์เอาไว้ ติดตามผ่านทาง Facebook YouTube เอาไว้นะครับเพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนี้จะได้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยแล้วนะครับค่ำคืนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ